ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง SuPerGak Chanel นะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่เขื่อนระบมนะครับ อยู่อำเภอสนามชัยเขตตวา <coughs> จังหวัดฉะเชิงเทรา อันนี้ผมก็วิ่งมาจากทาง เขาไม้แก้วกบินบุรีนะครับผม ก็ซึ่งอยู่กันไม่ไกลมากเท่าไหร่ อันนั้นก็จะเป็นเขื่อนนะครับก็มีสามารถตกปลาได้อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ พักผ่อนเที่ยวบรรยากาศนะเห็นวันนี้อากาศเย็นๆด้วยแหละก็เลยไปเที่ยวต้องหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกเพชรกระจ่างรีสอร์ทนะ ฝั่งเลี้ยวซ้ายเรานี่เราจะไปเอ่อ เขาเรียกอะไรสายแก้ววัฒนาอะไรพวกนี้แหละ ส่วนวิ่งขวาไปก็จะไป เขาหินซ้อน เราจะเลี้ยวขวาไปทางเขาหินซ้อนนะครับผมจะไปถึงแยกกอกสมบูรณ์ วันนี้อากาศดีนะเหมือนจะมีหมอกด้วย อากาศกำลังเย็นเลย อันนี้เราภารกิจแล้วจะไป ขี่รถเล่นถ่ายรูปตกปลานะวันนี้ ก็ให้มากับแฟนนะครับผมก็ให้เขาถือเบ็ดมาด้วย แค่ก็จะมาหลายคันแหละกลัวลำบาก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันตรงนู้นด้วย อ่าตอนนี้เราก็ มาถึงแยกกอกสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ โหแดดเปรี้ยงเลยวันนี้ สุดยอดแดด สุดยอดจริงๆ ทางมันก็จะไม่ดีประมาณสักไม่กี่กิโลหรอกตรงเนี้ยไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เพราะข้างในเขาทำทางใหม่นะ เดี๋ยวเสาร์หน้านะครับเราก็จะมี ผ้าป่านะครับไปช่วยสร้างกำแพงโรงเรียนนะครับผม แล้วก็บริจาคพวกข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรพวกนี้นะที่โรงเรียน วัดเกาะแดงนะ ก็ไปกับพวกพี่บิวสหายโบราณนะครับพี่ที่ วิ่งรถเก่าด้วยกันแต่ก่อนนะครับผม ทรงซุ้มนี่ทางเสียนะจำได้จำได้ ทางโค้งสวยมากเลยนะ โอ้ยเราใกล้ถึงแล้ว ซอยในนี้เป็นทางถนนหน้าขับรถนะแต่เสียงเดียวบ้านคนอะไรพวกนี้เยอะ อันตรายอันตราย โอ้ my god โอ้โอ้โอ้โหโค้งนี้น่ากลัวนะอันนี้คนเขาก็เริ่มเข้าสู่หน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะก็ อันนี้ก็เท่าไหร่สิบหกพฤศจิกายนแล้วเหรอ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเขตฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่เขตกบินแล้ว ยิ่งเข้ามาข้างในอากาศยิ่งเย็นนะ ไม่รู้ว่าเราจะมองเห็นเปล่ามันข้างหลังนี้มันก็เป็นน้ำแล้วนะ เดี๋ยวนี้มีพวกสวนพวกอะไรบังอยู่ โค้งลึกมากโค้งลึกมาก อันนี้ถ้าเกิดถึงหน้ามันก็จะเป็นดอกเออรู้สึกจะเป็นสีส้มนะเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่สวยมาก เวลาขี่เข้ามาเนี่ยเป็นสีส้มสองฝั่งทางเลยนะ แต่มันไม่ได้เยอะขนาดทางที่ไปพวกเกาะช้างนะอันนั้นเกาะช้างโอ้โหแม่งเยอะจริงๆพวกดอกคูณอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยทั้งส้มทั้งเหลืองทั้งอะไรสารพัด สวยมาก อันนี้เราก็มาจนจะถึงทางเข้าแล้วนะน่าจะอยู่ข้างหน้านี่เอง แต่ทางเข้าก็ ไม่ได้มานานแล้วอ่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างครับ เขื่อนนี้รู้สึกว่าแต่ก่อนคนเที่ยวเยอะนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวมีแต่คนเหมือนมาตกปลาซะมากกว่า เลยอย่างวะเนี่ย ทางเข้าทางเข้าเออต้องดูออกเนินเนินขึ้นเนินหน่อยใช่ไหม ใช่ใช่นี่น่าจะเป็นข้างหน้าพ้นโค้งนี้นั่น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  เราเกือบเลยทางเข้าแล้ว น่าจะใช่นะนี่ไง สิ้นสุดเขตอุ้ย โอ้ ถูกทางไหมเนี่ย รกมากเลยนะครับเหมือน เหมือนโดนปล่อยทิ้งเลยที่นี่ อือหือ น่าจะเคลียร์หน่อยนะอย่างนี้ใครจะมากล้ามาท่องเที่ยวล่ะโอ้โห เขื่อนนี้ก็เขาจะปิดนะครับช่วง หลังหกโมงเย็นนะครับเปิดอีกทีหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตีห้าหรือหกโมงนะ ก็กลางคืนที่นี่เขาไม่เปิดให้เข้านะครับผม หืมรอยรถอะไรเนี่ยลากซะยาวเลยนะ <laughs> นี่นะครับ แหล่งน้ำสวยๆ แต่ก่อนสมัยที่มาตกปลานี่เตียนมากเลยนะทางอะ แต่ก่อนทางพวกนี้รู้สึกจะขี่รถลงเข้าไปตกข้างในได้เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยพวกตรงเนี้ย ทุกวันนี้นี่รกมากเลยเดี๋ยวแค่ไม่กี่ที่เอง แล้วก็โอ้โห เอียดทุกลูกระนาดเลยเนี่ยมึงเล่นทุกลูกระนาดเลยเหรอ มันรถอะไรรถล้อเดียวเนี่ย น้ำเยอะหรือยัง นี่นะครับเราก็ถึงปากเขื่อนแล้วน้ำยังไม่ล้นเขื่อนเลย ก็ขี่รถชมเขื่อนนะ ถนนเส้นข้างหลังเสร็จแล้วนะ
โอ้มันทำใหม่เหรอตรงนั้นอ่ะ
เขาลาดยางแล้วตอนรอบที่แล้วมายังไม่ลาดยางเลย นู่นดูมีคนหาปลาอยู่ตรงกลางน้ำด้วย เออจ้า โอเคแล้วก็มาถึงกันแล้วนะ อากาศเย็นอยู่นะ ขี่ม้าเย็นก็อีก
Promotion. I'll make it feel like I made it, turn the bed into an ocean.
ทางขึ้นสันเขื่อน โอ้ my god น่ากลัวมากเลย
ใหญ่เท่าตูดกูไหมล่ะ มันเขื่อน
เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งอยู่ตรงหน้าร้านค้านะ ในนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง มีเหล้าขาย เบียร์ขาย
เออ ทิ้งถือดิ จับไว้ เออไม่เอา ไม่สวยอ้วน
ตอนนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตรงหน้าเขื่อนนะ ก็อยู่ตรงร้านค้าตรงนี้ก็มีร่มไม้ให้นั่งด้วย ก็ร่มเย็นดี สบายดี มีร้านค้าขายเหล้าขายเบียร์ด้วย มีขนมขนมคอยนั่งกินนะ แล้วก็มีร้านข้าวแต่วันนี้ไม่เปิดไม่รู้ว่าปกติเขาเปิดหรือเปล่านะ อันนี้เราก็มาตั้งแต่เช้า ไปขี่รถเล่นเสพบรรยากาศด้วย โค้งก็พอมีให้เล่นอยู่นิดๆหน่อยๆ
ก็เอฟโบ เออ อันนี้ได้อยู่ อันเมื่อกี้มันขาวไปเว้ย
บรรยากาศเย็นมากฝั่งตรงข้ามที่ถ่ายไปนี่เป็นร้านค้านะครับผมอันนู้นก็เป็นร้านข้าว เลยจากไอ้เพิงจอดรถตรงนี้ไปนะ จะมีร้านข้าวอยู่ แต่ก่อนที่ตรงนี้ก็ไม่ได้แบบว่าต้นไม้อะไรใหญ่ปกคลุมมืดขนาดนี้นะแต่ก่อนสว่างมากเลย สถานที่นี้ก็เล่นน้ำได้มีห่วงยางให้เช่า ตกปลาก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าฝั่งนี้คนจะไม่ตกปลานะเงียบมากเลยคนย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น ทางเข้าทางออกมีสองทางนะเราก็ ตอนกลับเราว่าจะออกข้างหลังดูเห็นเขาเพิ่งทำถนนเสร็จใหม่เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่นี่ก็ เจ้าของร้านค้าเขาใจดีเขาเปิดเพลงให้ฟังนะครับ รอบที่แล้วมานี่เปิดหูแทบดับเลย รอบนี้ยังดีนะเปิดเพลงเสียงเบาหน่อย